สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ สวัสดีคุณลุงคุณป้าพี่ป้าน้าอาเอยอาย น้องนุ้งสุขุสุคนค่ะพี่น้อง วิถีภูไท channel สวัสดี พี่น้องสุโคสุคนนะคะต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศท้องไร่ท้องนาคือเก่าค่ะพี่น้อง เหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อป้าแพรนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ยังเอ็ดแบบวิถี วิถีเดิมๆที่พ่อแม่เราเคยยังเอ็ดอยู่ค่ะ เดี๋ยวแต่ว่าหมังเจ้าเพิ่นก็เริ่มเอ็ดหน้ายอดหน้าว่านแล้วค่ะพี่น้อง ป้ากันยังเอ็ดคือเก่าคือเดิมอยู่ค่ะพี่น้อง พาดู ชมบรรยากาศค่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวตามป้าปึ้งป้าแพรไอ้ ตักตักมาย่าเนาะพี่น้องเนาะ ตักมาย่า เอาเดี๋ยวซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ มามารอบสองแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่นะ ออกมารอบสองแล้วนะคะ ฝนสักก็หยุดตกค่ะพี่น้อง แพรถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะพี่น้องบรรยากาศดีดีค่ะมันนะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เสียงเขียดฮ้องทุกพุ่นนะคะพี่น้องฮ้องทั้งผู้นะ เสียงดังดังค่ะพี่เนเจอว่าพี่น้องได้ยินหรือบ่ค่ะพี่น้อง ฮ้องมืดมือค่ะมื้อนี้นะค่ะพี่น้องเนี่ยนะ ฮ้องเสียงดังมากค่ะ เอพาเลาะชม ชมวิวเอาบรรยากาศ สูดบรรยากาศ สูดเอาบรรยากาศดีๆก็ไปแพร่ค่ะพี่น้อง อากาศดีๆเนาะ ไปชมบรรยากาศท้องทุ่งเย็นอากาศเย็นสบายค่ะวันนี้นะคะพี่น้อง เย็นสดชื่นมากเลยนะคะ เอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวป้าแพรตักอันนี้ได้เลยค่ะวันนี้นะ เดี๋ยวป้าแพรจะตักเมล็ดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมาตักมาย่านะป้าแพรเด้อค่ะพี่น้องเด้อวันนี้นะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ มาฮอดมาฮอดแปลงที่ละตักหญ้าแล้วค่ะพี่น้องนี่นะ รู้สึกป้าเลยเห็นกบแล่น โดดลงน้ำปอมแปมปอมแปม ป้าก็เลยดักเบิ่งว่าสิมีให้พี่น้องเห็นอยู่บ่ค้อ เนี่ยค่ะมายานี่ละค่ะ ที่เป็นเม็ดลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องนี่ละค่ะ เราต้องตักออกเลยค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะไม่แน่ใจว่าพี่น้องเห็นหรือเปล่าค่ะพี่น้องนี่นะที่เป็นเม็ดนะ นี่ค่ะเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดเม็ดคล้ายๆคล้ายๆเม็ดผักกาดนะคะพี่น้องคล้ายเมล็ดผักกาดเนาะ นี่ละค่ะ เราต้องซ้อนขึ้นค่ะพี่น้องซ้อนขึ้นแล้วก็ เทไปเททิ่มอยู่ห้วยค่ะพี่น้องอยู่ห้วยเนาะนี่นะ นี่ค่ะ ถ้าตักตักตักขึ้นแล้วก็ไปเทเพิ่นก็ซอยซอยมีฮือเพิ่นเกิดอยู่เตออันนี้แหละค่ะ ถ้าสมมติว่าถ้าเราถ้าเราไม่ตักขึ้นนะถ้าน้ำ ถ้าน้ำเพิ่นแห้งนะพี่น้องน้ำแห้ง มะเมล็ดเพิ่นติดดินกับเพิ่นก็สิอ้อสิอ้อไอ เขาเรียกเพิ่นเลยว่าสิอ้อเงาะค่ะพี่น้องสิแตะเงาะค่ะแบบนี้นะ แล้วเพิ่นก็เป็นหญ้าเต็มถ้าเฮาตักได้เฮาก็ตักก็ซอย ซอย ซอยรดไอซอยมีเพิ่นเกิดมีเคยเพิ่นเงาะมีเคยเพิ่นเป็นต้นเป็น เป็นอันเป็นกอเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ตักตักออกค่ะพี่น้องก็เพื่อซอยเบาแห้งเฮาอีกค่ะพี่น้อง เบาแรงเราได้ระดับหนึ่งค่ะประหยัดเวลาเฮา แทนที่เฮาสิมาลกหญ้าลกหรือเฮาก็ อันนี้ไปอีกค่ะพี่น้องเบาแห้งเฮาไปอีกได้หลายเติบค่ะนี่นะนะคะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องค่ะ เมื่อเช้านี่ป้าก็กวาดเอาหลายหลายเลยค่ะพี่น้องนี่นะ อันนี้รู้สึกเพิ่นสิกระจายมากแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนมื้อเช้านี้เพิ่นจะอยู่ทางทิศตะวันตกค่ะพี่น้องทางพุ่น ทางพุ่นละค่ะพี่น้องเพราะว่าลมเพิ่นไปตามทิศทางลมครับนี่ รู้สึกสิลมพัดไปพัดมาเพิ่นก็สิกระจายกระจายทั่วแปลงแล้วค่ะแบบนี้นะคะ ป้าก็สิค่อยตักนั่นค่ะ ตักเท่าที่ตักได้ค่ะพี่น้อง มาสั่นนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เนี่ยที่เป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่อย่างนี้ละค่ะนี่ เราก็ต้องตักให้นำค่ะพี่น้อง ฮ้อนอยู่เด้อค่ะพี่น้องหญ้าหญ้าหญ้าว่ามีฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องโอ้ยตัดเอาเสียพอ มาเด้อมาซ้อนไม้หญ้าน้ำกันค่ะพี่น้อง เอา เอาไปเทแล้วรอบนึงค่ะพี่น้องไปเทไปเทอยู่สายสายห้วยน้อยประเภทแล้วค่ะพี่น้อง ได้ได้เครื่องถุงยาง กาถือว่าได้ผ่อนแห้งประเภทกันไปหลายได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ผ่อนทั้งแรงประหยัดทั้งเวลาเพราะว่าถ้าเป็นเป็นเบเป็นเป็นต้นก็ได้หลายต้นเติบพี่น้องยามเขาก็กับเมยเมยอยู่ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเราตักขึ้นไปเนี่ยกะ กะซอยผ่อนผ่อนแห้งเราได้หลายได้หลายอยู่นะลุงเนาะ
ครับ ก็ดีกว่าบ่ตักพี่น้องเอ้ย
แม่นแต่ว่าอันนี้ของป้าน่ะสีห่างก็จะน้อยปีที่แล้วนะของป้าได้แบบที่แต่ตัวนั้นพังแล้วค่ะ อันนี้ก็ป้าก็เลย เก็บเอาอยู่เฮินมากค่ะพี่น้องพอพอได้ตักเฮินเนาะที่ว่าพอได้สวานเฮินค่ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง ถ้าเป็นเบกะโอ้ยหลายเบหลายเงาเติบเลยค่ะนี่นะคะพี่น้องนี่นะมึงเนี้ย นี่นะคะ ก้มลงด้วยลุงเขาจะได้เห็น น้องจะได้เห็นค่ะ นี่เป็นเม็ดน้อยๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้องนี่นะ เม็ดเล็กๆ ลมพัดเพิ่นก็สิมาเกาะตามเมื่อเช้านี่นะเพิ่นสิมาอยู่ตามขอบหมดค่ะ แต่ว่าป้ากับการเพิ่นที่ไปโลกกาเนี่ยก็เลยมีได้ตากค่ะวันนี้ก็ลม ลมตีไปเพิ่นก็สิกระจายเนี่ยค่ะพี่น้องนี่นะที่ป้าเทมาได้ค่ะ มาหันไปเทไปเทลงห้วยรอบนึงแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเรามีอยู่เคาะเคาะเสื้อข้างหน้าถ้าเคาะเสื้อข้างหน้าฝนตกมันก็สะลงมาคือเก่าค่ะพี่น้อง ต้องไปเทลงห้วยแล้วค่ะให้มันไหลไปกับสายน้ำค่ะ ตักไปในนี้แหละค่ะพี่น้อง ถึงสิไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ออกไปบางส่วนนะลูกเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าออกหลายค่ะพี่น้องนี่นะ ผ่อนแรงไปได้เยอะเลยนะคะ ก็อย่าเห็นก็เห็นนะคะพี่น้องเด้อไปเรียนแบบได้นะคะ หรือว่าเพิ่มมีความรู้ดีก็ประเภทกะ ซอยคอมเมนต์ทำมาได้ซอยแนะนำได้เลยค่ะพี่น้องเด้อ มีไอเดียดีๆก็ประเภทกะ ซอยซอยเสนอแนะเข้ามาค่ะพี่น้องซอยคอมเมนต์ทำมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเพิ่นมีความรู้ดีๆก็ประเภท ซอยเปาะหามาได้ค่ะพี่น้อง ความรู้ได้เทคนิคดีๆก็ ซอยคอมเมนต์ซอยเบาะได้ค่ะ นี่ละค่ะ ปกติถ้าลงไปทางในป้าก็สิคัดแต่หยังค่ะ แต่นี่พอดีป้ามีของพอดีทุงคาดค่ะพี่น้อง ซ่อนไม้ยาค่ะนี่นะเอ็ดอันนี้แล้วค่ะพี่น้องนี่นะ นี่ละค่ะค่อยๆตักขึ้นอย่างนี้ละค่ะ ตักเท่าที่ตักได้ค่ะ พอได้ซอย พอได้ซอยเบาแห้งเจ้าของไปนำค่ะพี่น้องนี่ค่ะอย่างนี้ละค่ะ นี่ที่มันเป็นก้อนกระจุกกระจุกอย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆตักขึ้นมาค่ะ ที่มันเหลือนิดๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ ค่อยซ้อนขึ้นแบบนี้แล้วค่ะพี่น้องนี่นะ เม็ดเพิ่นคือเม็ดผักกาดเนี่ยนะคะคือคือในผักกาดนะคะพี่น้อง เหมือนเมล็ดผักกาดเลยค่ะเม็ดสีดำสีแดงค่ะพี่น้องนี่นะ เพราะว่ามีแม่ย่าก็มีหลายอย่างค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยมี มีหลายสีนะคะ มีหลายสีค่ะพี่น้องนี่นะ เปลี่ยนรองเท้าใหม่ได้พี่น้องไอ้แบบนี้นะ ใส่รองเท้ายาวแล้วค่ะ เสื้อรองเท้านี่ก็สบายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่รู้สึกว่าจะหลวมนิดนึงค่ะ อืม อืมได้หลายเติบด้วยค่ะนี่นะพี่น้อง ถ้าเป็นเงาเป็นต้นแต่กะโอ้ย เบาแห้งประเภทได้หลายเติบเลยค่ะนี่นะคะพี่น้อง แม้นผู้เลือเพิ่นใช้ยาห้ายาเพิ่นก็สิว่าแบบลำบากเนาะค่ะเอ็ดแบบนี้นะคะพี่น้อง แต่ทีนี้เราไม่ได้ใช้ยาค่ะ เราก็เอ็ดแบบนี้เอาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรกับสิเทเสื้อถุงค่ะแบบนี้นะ เทตามจริงต้องต้องเทเสื้อกระหยังก็ได้พอดีถุงป้าแพรโอ้โหค่ะแบบนี้นะ เทใส่ถุงแล้วก็จะไปเททิ้งลงห้วยค่ะ ฮะ อ๋อไม่ไม่ อ๋อตกบ่วะเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ให้ลุงก่อนค่ะ มีได้ตกค่ะลุง ไปเลยค่ะนี่ลุงเพิ่งกำลังเก็บสายยางค่ะพี่น้องมึงเนี่ยนะ นู่นมาจากนู่น ได้สายยางก็ได้ประโยชน์แบบนี้แหละค่ะพี่น้องเนี่ยนะ หมูพนังก่ออยู่คุละค่ะ นี่ค่ะนะ แต่ยังดีที่เรายังได้มองน้ำสูบค่ะมองห้วย สายห้วยเล็กๆค่ะพี่น้อง มองอื่นเพิ่นมีได้ห้วยเพิ่นค่ะโอ้ยพี่ดำก็ไม่ได้ดำเพิ่นว่า อย่างนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ยามเพิ่นมาห้ามาหลายๆก็ท่วมเลยค่ะแบบนี้นะถ้าเบิ่งเด้อ ตอนนี้นะจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่ถ้าน้ำน้ำมาไม่เป็นอย่างนี้นะคะพี่น้องนี่นะ แล้วแต่ว่าเพิ่นจะมา มาน้อยมามากค่ะเท่าเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวต้องติดตามเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เก็บสายยางขึ้นแล้ว ถ้าว่าเพิ่นมีตกอีกก็ค่อยเอามา อันนี้ไม่ค่ะพี่น้อง ถ้ามาสูบไม่ค่ะบัดนี้นะ ให้ได้แต่น้ำใสห้วยสอดแล้วค่ะบัดนี้นะคะ น้ำใสห้วยสอดแล้วค่ะพี่น้องนั่นนะ เดี๋ยวป้าแพรจังพาไปเบิ่งเนาะค่ะทีนี้เนาะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแพรกับสีอันนี้ได้ได้ค่ะบัดนี้นะ ย่านโทรศัพท์ตกน้ำค่ะพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อป้าแพรนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นนาแบบสมัยโบราณวิถีบ้านๆค่ะพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนนะคะ